สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงพ้องฮะ สบายดีครับ โอ้ย สวัสดีครับ มาหมอแปง Waterfall Welcome to หมอแปง Waterfall อ่า after the rain on the five minute five minute uh, rain stopping เนาะ หมอแปง Waterfall ยินดีต้อนรับนะวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ไปดูบรรยากาศ adventure กันนะ ก็ ไป เดินผ่านอุโมงค์ก็ระวังลื่นนะครับ ระวังลื่น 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 ฮะโอ้ no that's the people ไม่มีใครแล้วฝนตกครับ ไปต้องไป โอ้ย เลือดออก อ่า มีเลือดออกนิดนึงเห็นไหมฮะ เลือดออก มีเลือดทุกวัน สาย adventure ไป ไปดูเลยว่าเขาทำอะไรกัน ฝนตกแล้วมีมีอะไรบ้างนะตอนนี้บ่ายสองกับสิบ สิบห้านาที บ่ายสองสิบห้านาทีโอ้สะพานค่อนข้างลื่นนะฮะ ให้ระมัดระวังด้วยหลังฝนตกนะ ก็เดินไปดู ใครอยากทำอะไรก็ทำนะ adventure สวยๆเลย สวยๆเลย อ๋อ ก็เมื่อวานมี นักท่องเที่ยวตกก็เอามาช่วยกัน safety เนาะ safety first ก็หลังฝนตกนะ มาดู ล่าง โอ้ ตายละน้ำ น้ำตื้น น้ำตื้นมากเลย ข้างล่างสุด มาก็ต้องเล่นนะ ถึงแม้น้ำตื้นหน่อยก็ ใช้ความระมัดระวังเอาเนาะ มาก็น้ำตื้นก็เล่นเนาะเล่น เล่นได้ แต่ก็อาศัย ความปลอดภัยกันนะ ก็ อย่าให้มันตกมันต่ำเนาะ ไม่ได้อยู่ เราลงเล่นน้ำกันครับ อ่ะ ขอให้มีความสุขสนุกสนานเอาได้หนึ่งแผลไหม ได้หนึ่งแผล สวยครับสวย สวยงาม
มันมีคนตกเขาก็เลย